ชื่อหนังสือจากความทรงจำ เขียนโดยอุบาสิกาถวิล บุญทรงวัติรางกูล ชื่อเรื่อง ชื่อนั้นสำคัญจริงๆ หากจะมีใครบอกว่าชื่อนั้นสำคัญไฉนก็คงมีความหมายว่า ใครจะชื่ออะไรไม่สำคัญ ขอให้ทำความดีให้เต็มที่เถอะ เป็นได้ดีเอง คิดอย่างนี้ก็ถูกอยู่หรอก ข้าพเจ้าไม่เถียง ข้าพเจ้าเองก็เคยคิดเช่นนั้นเหมือนกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปีจนย่างเข้าสู่วัยชรา ขณะนี้พอลอง ทบทวนความทรงจำดูสำหรับชีวิตข้าพเจ้า ดูเหมือนชื่อมีความสำคัญต่อข้าพเจ้าเสียจริงๆ สำคัญมาตั้งแต่ต้นทุกวัยทีเดียว ราวกับถูกกำหนดดวงชะตาให้มาใช้ชื่อนี้ แล้วก็เป็นเรื่องแปลก เมื่อมาพบกลุ่มคน ผู้ร่วมสร้างวัดพระธรรมกายมาแต่ต้น ชื่อของเขาทุกคนช่างมีความหมายต่องานพระศาสนา งานสร้างบารมีของเราเป็นที่น่าอัศจรรย์ ท่านผู้อ่านลองพิจารณาดูหน่อยนะคะ คุณยายอาจารย์จันทร์ พระจันทร์นั้นให้ทั้งความสว่างและความเย็นอกเย็นใจ คุณยายท่านมีสองสิ่งนี้จริงๆ ให้ความสว่างทางธรรมแก่เหล่าศิษย์ ยังให้ความเย็น เย็นอกเย็นใจเมื่อได้รับความปลอบโยนจากท่าน ใครมีทุกข์ให้หนักหนาสาหัสแค่ไหน คุณยายพูดไม่กี่ประโยค ก็เหมือนมีน้ำทิพย์ราดรถชโลมใจ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย ผู้มีชัยชนะในธรรม ความหมายตรงตัวเถียงไม่ได้ แม้แต่จะเอาชื่อเดิมของท่านคือ ชัยบูรณ์ ซึ่งหมายถึงเพิ่มพูนด้วยความชนะ ก็เหมาะต่อคุณสมบัติของท่าน ครบอยู่แล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ผู้ให้ชีวิต ผู้อุทิศชีวิตให้พระพุทธศาสนา เดิมชื่อว่าเผด็จ แปลว่าตัด ขจัด ขาด ปราบ ล้วนแล้วแต่ใช้ชื่อที่เหมาะสมกับท่านมาตลอด ตัดความสุขทางโลกี ปราบกิเลส ขาดออกจากการครองเรือนเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นชื่อเดิมหรือฉายาของหลวงพี่ ในวัดอีกองค์ถ้าลองมานึกดูก็จะเห็นเป็นเรื่องแปลก เพราะล้วนแต่พอเหมาะพอสม รวมกับชื่อของข้าพเจ้าถวิล แปลว่าคิด ก็ช่างคิดเรื่อยมา คุณยายอาจารย์ท่านปรารถนาสร้างวัด ข้าพเจ้าก็คิดหาที่ดิน ได้มาแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยให้หาเงินมาสร้างวัด ก็คิดเขียนหนังสือเดินไปสู่ความสุข ใช้ให้หนังสือตามผู้คนมาช่วยสร้างวัด ทุกวันนี้ก็ยังต้องคิดเขียนหนังสือ ที่ท่านกำลังหยิบอ่านอยู่นี่ไง เขียนแล้วขายได้เงิน มาช่วยกิจการพระศาสนา คงจะต้องคิดอะไรๆต่อไปเรื่อยๆจนละโลกนี่นั่นแหละ ท่านผู้อ่านลองสำรวจชื่อตัวท่านเองดูบ้างสิ มีความหมายต่อชีวิต หรือทำชีวิตให้มีความหมายสมชื่อบ้างหรือเปล่า อย่าให้ชื่อ สุขแต่ทุกข์แทบตาย ใช้ชื่อฉลาดแต่โง่เหลือหลาย ทีนี้จะวกมาพูดเรื่องของชื่อข้าพเจ้าอีกว่าทำไมจึงมีความหมายต่อชีวิตของข้าพเจ้าเหลือเกิน ข้าพเจ้าจะเล่าให้ฟัง ชื่อถวิล น้าสาวซึ่งเป็นน้องคนเล็กของแม่เป็นคนขอตั้งชื่อให้ ด้วยความเห่อหลาน เป็นหลานผู้หญิงคนแรก น้าไม่ได้เรียนหนังสืออยู่ในบ้านอยู่ในป่า ชื่อถวิล นี่ก็ถือว่าโก้แล้ว ดีกว่าจุก ดำ แดง เปีย อ้วน หมา ไก่ กุ้ง ที่นิยมเรียกกันอยู่ทั้งหมู่บ้าน ในวัยเด็กที่เล่าไว้หลายตอน ใครๆยังเรียกข้าพเจ้าว่า หนูหวิน มีคนจีนคนหนึ่ง เรียกไม่ได้อยู่คนเดียว ต้องเรียกพิเศษต่างจากคนอื่นออกไปว่า อาสู้หลิง ข้าพเจ้าพออายุได้10 ขวบ รัฐบาลสมัยนั้นขอให้ประชาชนเปลี่ยนชื่อให้ตรงกับเพศ เขาว่าชื่อข้าพเจ้าเป็นชื่อของผู้ชาย พ่อมีธุระต้องไปที่ว่าการอำเภอ จึงไปเปลี่ยนชื่อข้าพเจ้าให้เป็นชื่อใหม่ด้วย พอเดินไปตามทางรถไฟ 12 กิโลเมตร เดินกลับอีกเท่ากัน สมัยนั้นไม่มีรถโดยสาร รถจักรยานก็เพิ่งมีขาย ราคาแพงมากเกินฐานะของพ่อ พ่อจึงต้องเดินด้วยเท้า กลับมาถึงบ้านเป็นเวลาบ่าย แดดร้อนจัด ข้าพเจ้าวิ่งไปรับหน้าเหมือนเช่นเคย เพราะรู้ว่าถ้าพ่อไปไหนมา ผ่านที่มีขนมขาย แล้วจะต้องซื้อมาฝากทุกครั้ง วันนี้ข้าพเจ้าได้ทองหยอดห่อหนึ่ง มีอยู่10 เม็ดใหญ่ คงห่อละ1 สตางค์ คว้ามาได้ข้าพเจ้าแทบลืมขอบคุณ รีบดึงไม้กลัดที่เสียบใบตอง ใช้ไม้กลัดจิ้มทองหยอดใส่ปากเคี้ยวตุ้ยตุ้ยปากก็พูดว่า พ่อจ๋าขนมเนี่ยอร่อยจริง หนูกินหมดเลยนะ แม้แต่ใบหน้าของพ่อจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนท่านก็อมยิ้ม พยักหน้าแสดงความสุขความพอใจที่เห็นลูกกินอย่างอร่อย ข้าพเจ้าก็เห็นท่านกลืนน้ำลายอยู่เหมือนกัน แล้วเดินไปที่ตุ่มน้ำฝน ตักขึ้นมาขันใหญ่ ค่อยๆดื่มจนหมด มานึกได้เอาตอนนี้เมื่อไม่มีพ่อเสียแล้ว พ่อเห็นข้าพเจ้ากิน ท่านคงนึกอยากกิน ทำไมหน้าตอนนั้นข้าพเจ้าคิดไม่ออก น่าจะแบ่งไว้ให้ท่านบ้าง กลับกินเสียหมด ขนมก็มีเพียงห่อเดียว ทั้งพ่อทั้งแม่อดกิน ข้าพเจ้ากลับไพร่คิดไปว่า ขนมนี้มีไว้ให้เด็กๆกิน คนใหญ่ไม่มีใครชอบกินหรอก มาเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่เอาตอนที่ข้าพเจ้าเป็นแม่คน โธ่เอ้ย เค้กก้อนนี้เราก็อยากกินจะแย่ ถ้าพ่อแม่อยู่ก็จะให้ท่านรับประทาน ต่อจากนั้นลูกๆถ้ามีเหลือจะถึงข้าพเจ้าและสามี ถึงจะอยากกินแค่ไหน แต่ถ้าหมดเสียก่อนก็ไม่รู้สึกขุ่นเคืองแต่อย่างใด กลับดีใจที่คนที่เรารักกินอร่อย พ่อดูข้าพเจ้ากินขนมจนหมดห่อท่านพูดว่า อร่อยไหมลูก วันนี้พ่อไปที่อำเภอมา ก็เลยถือโอกาสไปเปลี่ยนชื่อลูก ให้เป็นชื่อผู้หญิงเสียหน่อย นี่ไงพ่อเปลี่ยนมาให้แล้ว พ่อพูดพร้อมกับหยิบแผ่นกระดาษเปลี่ยนชื่อส่งให้ข้าพเจ้าดู ข้าพเจ้าตกตะลึงยืนนิ่งด้วยความตกใจ รู้สึกชนิดแรกที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือ ความรู้สึกเสียดายชื่อเดิมตนเองอย่างจับใจ เราชื่อนี้มาตั้งแต่เกิดนี่เป็นชื่อของเรา พ่อมาเอาทิ้งไปได้ยังไง ทำไมไม่บอกกันก่อน พอตั้งสติได้ข้าพเจ้าจึงแข็งใจถามพ่อว่า พ่อตั้งชื่อใหม่หนูว่าอะไร ชื่อสุภาพจ้ะลูก พ่อว่ามันเพราะดี ความหมายก็ดีออกนะ เสียงพ่อตอบชัดเจน ชื่อสุภาพ ข้าพเจ้าทวนคำ รู้สึกมันมึนศีรษะขึ้นมาทันทีด้วยความผิดหวังเป็นที่สุด ส่งเสียงเถียงออกไปทันที หนูไม่เอา หนูไม่เอา ชื่อนี้หนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบ ทำไมพ่อไม่ถามหนูก่อน ข้าพเจ้าส่งเสียงคัดค้าน เพราะนึกไปถึงเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเคยรู้จักเมื่อปีที่ผ่านมา สมัยหนีภัยสงคราม ไปเรียนอยู่โรงเรียนประจำอำเภอแห่งหนึ่ง เด็กคนนั้นชื่อสุภาพ แต่อุปนิสัยไม่สุภาพเลย ปากจัดไวไฟ แถมยังมีอายุเพียง 12 ปี ทำตัวเหมือนเป็นสาว พูดจาล้อเลียนเล่นหัวกับนักเรียนชาย มีกิริยาอาการที่เรียกว่าแก่แดด ดัดจริต ใครๆในห้องเรียนไม่ชอบเด็กคนนี้สักคน กระทั่งครูประจำชั้นก็ไม่ชอบ ต้องดุกันอยู่เรื่อย ข้าพเจ้าจะชื่อเดียวกับเด็กคนนั้นได้อย่างไร ยิ่งนึกก็ยิ่งไม่ถูกใจ แหม เราเกลียดชื่อคนนี้ จะทำให้ชื่อเหมือนกันได้ยังไง หัวเด็ดตีนขาด ต้องเถียงพ่อให้เต็มที่ พ่อกลับไปอำเภอใหม่ หนูไม่เอาชื่อนี้ หนูไม่ชอบ หนูไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ได้ลูกต้องชื่อสุภาพ นี่เจ้าหน้าที่อำเภอหลายคนช่วยกันตั้ง ช่วยกันตั้งอยู่ตั้งนาน แล้วก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้ อำเภอไม่ใช่อยู่ใกล้ๆนะลูก พ่อชี้แจง ใบหน้าของพ่อซีดสลดแสดงความเสียใจและผิดหวัง พ่อคงคิดว่าข้าพเจ้าจะดีใจ อุตส่าห์ทำให้แปลกใจขนาดนี้ แต่ข้าพเจ้ากลับแผดเสียงดัง ไม่เอา หนูไม่เอาพ่อ ชื่อไปคืนอำเภอ หนูไม่ยอม หนูไม่ชื่อสุภาพ ลูกไม่ชอบชื่อนี้เพราะอะไร ทำไมเป็นเด็กไม่มีเหตุผลไปได้ ลูกนี่ดื้อ พ่อทำเสียงดุขึ้นมา หนูไม่ชื่อสุภาพ หนูไม่ชอบ พ่อเอาไปคืน พ่อเอาไปคืน ส่งเสียงดังหนักขึ้น ไม่ยอมบอกพ่อว่าสาเหตุเป็นเพราะเกลียดเพื่อนคนที่ชื่อเดียวกันนี้ บอกไปพ่อจะยิ่งตำหนิว่าเป็นคนไม่มีเหตุผลหนักขึ้นไปอีก สีหน้าของพ่อท่านโกรธจนหน้าแดงแล้วเขียว คงเหนื่อยและผิดหวัง ข้าพเจ้ารู้ตัวว่าคงเปลี่ยนชื่อกลับอย่างเดิมไม่สำเร็จ จึงร้องไห้โฮดังลั่น พ่อคงจะเหลืออดเหลือทนจริงๆ ท่านกรากเข้ามา ใช้มือตบหน้าข้าพเจ้าหนึ่งครั้ง รู้สึกว่าใบหน้าชาแทบ ทั้งแถบ ตกใจแทบสิ้นสติ เกิดมาพ่อไม่เคยตีหรือทำร้ายอะไรข้าพเจ้าเลย มีแต่แม่เท่านั้นที่เคยตีบ้างเล็กน้อย เวลาข้าพเจ้าดื้อ ความน้อยใจพ่อ ข้าพเจ้ายิ่งแผดเสียงร้องเสียงดังสุดเสียงพร้อมกับวิ่งหนี เสียงแม่วิ่งลงบันไดเรือน พ่อลูกมีเรื่องอะไรกัน อ้าว ลูกวิ่งหนีไปทำไม พ่อล้างเท้าขึ้นบันได แม่ตามขึ้นไปบนบ้าน เสียงพ่อเล่าให้ถึงความดื้อดึงของข้าพเจ้าแว่วๆ ข้าพเจ้าย่องกลับมานอนฟังอยู่ที่กองจากใต้ถุนบ้าน ร้องไห้เงียบๆ เพลียมากเข้าก็เลยหลับไป มารู้สึกตัวอีกครั้งเป็นเวลามืดสนิท เสียงแม่ร้องไห้สะอึกสะอื้นพูดว่า ไม่เจอหรอกค่ะพี่ ลูกไม่ได้หนีไปหาย่าที่ทุ่งนู้น แล้วลูกจะไปไหนล่ะ ในหมู่บ้านของเราเนี่ย ฉันเดินออกถามจนทั่วแล้ว วานผู้คนค้นกันหมดในป่ารกในป่า ตามป่าไผ่ก็ไม่มี ลูกไปอยู่ที่ไหนนี่ มืดตั้งนานแล้ว เราจะไปตามลูกได้ที่ไหนกัน พี่ก็ไปที่บ้านแม่มาแล้วนะ แม่บอกว่าลูกไม่ได้ไป เฮ้อ กุ้มใจจริง พ่อพูดกับแม่เสียงไม่สบายใจ แค่เรื่องชื่อเท่านั้น ลูกไม่ชอบก็เปลี่ยนกลับอย่างเดิม ทำไมต้องลงไม้ลงมือ แม่ต่อว่า ก็พี่ใจร้อนไปหน่อย พอดีเหนื่อยมาด้วย คิดว่าลูกจะดีใจกลับผิดหวัง และแกยังไล่พี่กลับไปเปลี่ยน ทำท่าเกลียดชื่อนั้นเสียเต็มประดา แผดเสียงร้องลั่นไปหมด พ่อรายงานขอความเห็นใจให้แม่ ลูกอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของแกที่เคยเกลียดชื่อนี้ เราต้องค่อยๆถามดู ชี้แจงให้แกเข้าใจ พี่ไปบังคับอย่างนั้น แกไม่มีทางยอมหรอก เลี้ยงลูกมาเราก็รู้อยู่ว่าดื้อแค่ไหน เสียงพูดของพ่อแม่ ทำให้ข้าพเจ้าใจชื้นขึ้นพอแรง เรามีคนเห็นใจแล้ว ยิ่งได้ยินเสียงพ่อบ่นกลุ้มใจที่ลูกหาย ก็รู้ว่าพ่อรักข้าพเจ้ามาก หายน้อยใจ นี่ถ้าพ่อไม่รักเราไม่ห่วงเรา พ่อจะไปตามหาเราถึงบ้านย่า ที่ท้องทุ่งโน้นได้ยังไง เดิมตามหัวคำนาไปทั้ง12 กิโล ราวๆนั้น ข้าพเจ้าไปเยี่ยมย่าครั้งใด เมื่อยแข้งขาแทบจะหลุด พ่อเหนื่อยจากไปอำเภอแล้ว ยังมาเดินข้ามทุ่ง กลับมาจนมืด พอคิดว่าโธ่ นี่พ่อคงเมื่อยขาแย่เลย ตามหาเรา ก็หายงัวเงีย โดดผลุงออกจากกองจาก ล้างเท้าวิ่งขึ้นบ้าน ส่งเสียงว่า พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่ แม่เช็ดน้ำตารวบข้าพเจ้าไปกอดแน่น พ่อก็มาดึงตัวแย่งไปกอดบ้าง ต่างคนต่างถามว่าข้าพเจ้าไปแอบอยู่ที่ไหน กิริยาของท่านสองคนมีแต่ความรักความห่วงใย ไม่มีความโกรธเหลืออยู่เลย หนูไม่ได้แอบ หนูนอนที่กองจากใต้ถุนบ้าน สมัยนั้นบ้านของข้าพเจ้ายังมุงด้วยหลังคาจาก 3-4 ปี จะต้องเปลี่ยนใหม่อยู่เสมอ เพราะใบจะผุ เมื่อพ่อแม่ให้ข้าพเจ้าไปชี้ที่นอน ท่านบ่นพึมพำว่า ตรงนี้ก็หาแล้วนี่ ทำไมไม่เห็นลูก แล้วแม่ก็เรียกหนูเอ้ย หนูเอ้ย ตั้งหลายครั้งดังลั่น ลูกไม่ได้ยินหรือ หนูหลับสนิทเลยจ้ะ ตื่นมา แม่ร้องตอนแม่ร้องไห้นี่เอง ข้าพเจ้าตอบ ข้าพเจ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องเปลี่ยนชื่ออีกเลย เมื่อเข้าใจแล้วว่าพ่อรักข้าพเจ้า ถ้าชื่อใหม่เป็นชื่อที่ท่านพอใจ ข้าพเจ้าก็จะทนใช้ หลังจากแม่ข้าพเจ้าถามถึงสาเหตุที่ไม่ชอบชื่อสุภาพแล้ว วันรุ่งขึ้นพ่อก็ไปเปลี่ยนชื่อข้าพเจ้ากลับเป็นอย่างเดิม ดูเอาเถอะบาปกรรมที่ดื้อดึงกับพ่อ ชื่อข้าพเจ้าเป็นต้นเหตุของการทำบาปและการทำบุญได้อย่างใหญ่หลวง มีเรื่องราวเกิดตามขึ้นมาดังนี้ เมื่อข้าพเจ้าเรียนคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นปีแรก ฝ่ายทะเบียนของคณะจัดโต๊ะเก้าอี้ เรียนตามอักษรชื่อตัวต้นของนิสิต ถ้าข้าพเจ้าชื่อสุภาพ ก็คงจะได้อยู่ใกล้ๆกับเพื่อนที่มีชื่อสอนำหน้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง แต่นี่ข้าพเจ้านำหน้าด้วยอักษรถอถุง คนรอบข้างเลยมีแต่เพื่อนผู้ชายหลายคน บรรดาเพื่อนเหล่านี้แทบทั้งสิ้นกำลังหลงไหลลัทธิคอมมิวนิสต์ เมื่อข้าพเจ้านั่งใกล้พวกเขาก็พอได้ยินได้ฟังไปด้วย ใจคอก็เอนเอียง คล้อยไปเชื่อตาม นี่ไงล่ะ ใครว่าชื่อไม่สำคัญ ประกอบกับมีเรื่องให้เกลียดชังผู้ใหญ่ในคณะรัฐบาลอีกหลายครั้งเช่น เพื่อนคนหนึ่งที่ข้าพเจ้ารัก ถูกพ่อแม่บังคับให้เป็นอนุภรรยาของนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น พ่อเพื่อนอีกคนหนึ่ง ถูกตำรวจยุคนั้นเผาทั้งเป็นจนตายรวม4 คน และมีเรื่องฉ้อราษฎร์บังหลวงอีกนับไม่ถ้วนรายการ มีแต่เรื่องร้ายแรง ฆ่ากันตาย เหมือนผักเหมือนปลา ความคิดของข้าพเจ้าจึงพลอยโอนเอียงไปตามเพื่อนๆผู้ชายพวกนั้น แต่ที่ไม่ถึงกับไปร่วมขบวนการด้วยเพราะมีคำสอนที่ไม่ถูกใจของลัทธินั้นอยู่ประการหนึ่ง ที่เขาสอนกันว่า พ่อแม่ไม่มีบุญคุณ ลูกเกิดขึ้นด้วยเหตุบังเอิญ ไม่ใช่ความปรารถนาของพ่อแม่ ถ้าข้าพเจ้าเกิดในครอบครัวที่แตกแยก พ่อแม่ไปคนละทาง ลูกเลี้ยงอย่างขาดแคลนตามบุญตามกรรม ข้าพเจ้าอาจจะคล้อยตามคำถ้อยคำเหล่านั้น แต่ครอบครัวของข้าพเจ้าอบอุ่น ยิ่งนึกย้อนไปในวัยเด็ก ตั้งแต่จำความได้เป็นต้นมา ข้าพเจ้าก็พบเห็นแต่ความรักความห่วงใยของท่านมาตลอด สิ่งดีงามเหล่านั้นที่ได้รับ ฝืนความรู้สึกยิ่งนัก ถ้าจะคิดว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณ บาปเรื่องคิดว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณไม่เกิดแก่ข้าพเจ้า เพราะมิได้เห็นคล้อยตาม แต่บาปที่คิดว่าศาสนาเป็นยาเสพติด บาปที่คิดว่าพระภิกษุสงฆ์เป็นกาฝากสังคม แม้จะไม่แสดงออกมาทางกายทางวาจา แต่ก็คิดคล้อยตามในใจ คงมีบุญปางก่อนตามช่วยไว้ทัน ให้มีโอกาสได้ฟังธรรมเทศนาจากพระรูปหนึ่ง จึงสำนึกได้ เมื่อได้พบคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงและหมู่คณะ จึงได้มีโอกาสไถ่บาปด้วยการช่วยสร้างวัดพระธรรมกาย ใช้หนี้แก่พระศาสนา ลงมือปฏิบัติธรรมและช่วยกิจการต่างๆ อันอยู่ในวิสัย นี่ไงที่ข้าพเจ้าพูดว่า ชื่อของข้าพเจ้าเป็นเหตุให้มีโอกาสทำบาปด้วย ทำบุญด้วย กลายเป็นชื่อนั้นสำคัญจริงๆ ความรักความอบอุ่นและความเสียสละของพ่อแม่ที่มีต่อลูก เป็นเสมือนเครื่องป้องกันความคิดเห็นผิดๆ ใครจะมาสั่งสอนด้วยหลักการดีวิเศษแค่ไหน พอมีคำสอนแถมท้ายอยู่ด้วยว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณ ก็จะเชื่อถือไม่ลงทันที เหตุว่าเป็นคำสอนผิด พลอยให้หมดความเชื่อถือในหลักการอื่นๆตามไปด้วย